เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมจินดามณี 8 ชั้น 8 อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์พรเทพคัชมาศผู้ช่วยอธิการบดี และผู้อำนวยการศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพลคณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในโอกาสนำผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษา เข้ารายงานผลพร้อมมอบถ้วยรางวัลจากการเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรม กิจกรรมบริการชุมชน และกิจกรรมการประกวดแผนธุรกิจสำหรับนักศึกษา หรือ International Business Case Competition ที่จัดโดยประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 29 และ 30 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยการแข่งขันในครั้งนี้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้รับรางวัลที่ 3 จากผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 13 ทีม จาก 4 ประเทศ